สวัสดีครับ วันนี้รายการเข้าครัวกับสมนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กก็นั่งอยู่บ้านดีๆแล้วก็โดนลากมา
<laughs>
<laughs> ลากมากินกะเพรา
โอเคนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูสุดพิเศษนะครับ ให้เพื่อนผมทานนะครับ เป็นเมนูที่พิเศษมากๆนะครับ เมนูอะไรครับ
กะเพราเนื้อบางตัวครับ
<laughs> กะเพราเนื้อเมนูพิเศษจริงๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแม็กช่วยรีวิวด้วย
ได้
พอดีแม็กเพิ่งไปกินเนื้อแท้มานะครับ เดี๋ยวจะลองทำกะเพราให้ลองกินดูว่าจะสู้ได้ไหมโอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย แล้วก็เดี๋ยวให้ช่วยถือกล้องให้ด้วย วันนี้เราจะทำกะเพราเนื้อนะครับวัตถุดิบเราที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเนื้อบด แล้วก็เป็นพริกกระเทียม แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่เราจะใช้ในวันนี้ แล้วก็ใบกะเพรา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราก็ปอกกระเทียมล้างพริกให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาตำผมจะตำให้ละเอียดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าพวกกระเทียมกับพริกเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปในที่เนื้อบด เพราะว่าตัวผมเองอ่ะไม่ชอบกินกระเทียมเป็นชิ้นๆ ก็เลยชอบแบบทำให้มันละเอียดละเอียดหน่อย
เออมีเครื่องดูดควันด้วย
เออจริงๆมันคือเครื่องดูดอากาศ แต่ว่าพอดีกู ดี ไอ วาย ไงกูก็เอามาทำเป็นเครื่องดูดควัน เครื่องดูดควันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เฮ้ยเจ๋งดีนะ
แต่นี่กู ดี ไอ วาย ไง
คือมันก็ประหยัดดี
มัน เออมันคือเครื่องดูดควันไก่ย่างอ่ะ ไก่ปิ้งอ่ะ
เออ
ที่ควันเยอะๆอ่ะ
ล้างทำความสะอาดได้
เออ มันถอดมาล้างง่าย แต่ถ้าเป็นฮูดอ่ะ มันก็สวย แต่ว่ามันดูดไม่ค่อยแรงไงถ้าจะดูดแรงๆก็จะราคาแพงหน่อย
อือฮึ
มึงกินเผ็ดได้ใช่ปะ
กินได้
เออ เยี่ยม เพราะว่าวันนี้เราจะทำกะเพราเนื้อแบบแห้งๆ ปกติกะเพราเนื้อมันก็จะมีแบบมีน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้คือจะทำเป็นสูตรแบบแห้งๆ รสแบบรสชาติแบบจัดจ้านเผ็ดๆอ่ะ แต่ไม่ได้ถึงเผ็ดแบบถึงตายนะ เผ็ดอร่อยอ่ะ
ตำจนเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม โอเค นี่ก็ใช้ได้แล้ว เออ ก็เสร็จแล้วนี่หว่า เพราะว่าเตรียมหมดทุกอย่างแล้ว
เออ
นะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย โอเคครับ หลังจากที่เราตำพริกกับกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลงมือทำกันเลย ใส่น้ำมันหน่อย ไม่เยอะมาก อ่า ประมาณนี้ เพราะว่าตัวเนื้อบดเรามันมีมันผสมอยู่แล้ว สังเกต
อือฮึ
คือมันไม่ใช่เนื้อล้วน มันจะไม่แห้ง อันนี้แบบเรียวๆเลยนะ ปั๊บ
พริกกระเทียมใส่สะใจมาก
เออเราทำกินเองไงใครบอกทำกินเองถูกกว่าไม่จริงนะครับแพงกว่าแต่ว่ามันได้เยอะกว่าไงโอเคต่อมาใส่เนื้อเลย ปั๊บ โอเคตากล้องเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับให้มันพอแห้งๆหน่อย ลืมเปิดที่ดูดเลยก็ว่าทำไมจามโอ้ ก็ว่าทำไมฉุนลืมเปิดที่ดูดนี่เองโอเคประมาณนี้ก่อน เครื่องปรุงที่เราใช้ก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วดำ น้ำปลา น้ำตาลผงปรุงรส ประมาณนี้เลย ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน ไม่ต้องเยอะมาก
เดี๋ยวจะดำไป
ใช่มันจะเหม็นด้วยน้ำปลาเล็กน้อย เพิ่มกลิ่นหอมอันนี้ผงปรุงรสนะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก น้ำตาล นี้เรากะกะเอาก่อนนะ นะครับมันจะหอมกระทะเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นคราบซอสที่เราใส่ลงไปนะ เดี๋ยวขอเติมอีกหน่อยใส่น้ำปลากับน้ำตาลอีกหน่อย ไม่ต้องเยอะนิดหน่อย อ่ะ ไม่ชิมแล้วนะ เพราะว่าเรารู้แล้วโอเคกะเพราที่เราล้างไว้แล้ว เอาแต่ใบ ใส่ลงไป นี่ก็ผัดอีกแค่ สิบวินาทีโอเคปิดไฟ เรียบร้อยนะครับแห้งๆเลยเห็นปะ สีหน้าตาเป็นไง โอเคแล้วนะ นี่แม่งจานกี่ร้อยวะเนี่ย เฮีย
ห้าร้อยอ่ะ
เนี่ยเราทำกินเองก็จะประมาณนี้แหละโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับกะเพราเนื้อบดแห้งๆเผ็ดๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไง
ถัดไปครับ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ลองกินกันนะเดี๋ยวตักข้าวกัน นี่ข้าวดูดีมาก
จัดก่อนเลยไม่ใช้ช้อนกลางเลย
เออ ไประวังร้อนนะเว้ยข้าวร้อนมากเพิ่งหุงเสร็จเลยอะ
ใช่ครับ โอเค
เป่ากันเป่ากันเป็นห่วง
ได้อยู่
เป็นไง อ่ะเดี๋ยวเคี้ยวให้หมดก่อน
ขาย
คล้ายเลยอ่ะ
ขาย
เฮ้ย
ทั้งกลิ่นทั้ง
เฮ้ยแม่งขาดอยู่อย่างหนึ่งว่ะอะไรรู้ป่ะ ไข่ดาว
เออเออเออ
<laughs> เป็นไงรสชาติ
ขายขายขาย
แต่กูว่าสิ่งที่มันมันมันขาดก็คือกลิ่นกระทะเลย
อืม อืม
คือเขาใช้ไฟไฟแรง
อ่าใช่ใช่
ถ้าเป็นร้านอาหารนะเขาจะใช้กระทะเหล็ก
อืม
แล้วเขาก็จะใช้ไฟเขาเรียกว่าแก๊สหัวฟู่
เออแต่แต่ต้นฉบับเขาเขา หอมกว่า
อืมใช่อัน
เขาหอมกลิ่น
อันนี้คือเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เขาใช้ไฟแรงแล้วก็ใช้กระทะเหล็กแล้วก็ผัดจนแห้งแบบแห้งมากอ่ะจนแบบความหอมมันเข้าไปในเนื้อ
ใช่ใช่ อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราทำยังไงก็ไม่เหมือนเขาเพราะว่าเราทำในบ้านไง
อืม แต่ว่ารสชาตินี่คล้าย
เออ
ความหอมนี่ยังยังเป็นรองแต่ว่า
ใช่
เด็ด
รสชาติคล้ายเลยนะ
ถือว่าเด็ด
โอเค งั้นเดี๋ยว ไปกินกันก่อนแล้วกันวันนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราขอตัวไปกินนั่งกินกันก่อนให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับสิบห้านาทีผ่านไป หมดครับหมด โคตรเยอะอะนะ แต่ว่าหมดอะ